อันนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่ง สำหรับครูเนี่ยครูก็เลยเลือกเป็นไก่แบบ เป็นไก่แบบเหมือนไก่แจ้เนาะไก่แจ้ตัวผู้นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วครูไม่ได้เลี้ยงโดยตรง แต่ว่าที่บ้านอ่ะมันมีมันเคยมีเจ้าของแล้วทีเนี้ยเขาย้ายบ้านแล้วเขาไม่ได้เอามันไปด้วย ก็เลยกลายเป็นครูต้องให้อาหารมันทุกวันนะครับ เขาก็ มีลูกมีหลานแบบเยอะมากเนาะแต่ครูอะไปสังเกตดูลักษณะทางกายภาพของของตัวเขาเนี่ยมันมีความน่าสนใจอืมก็เลยเลือกเอามาเป็น สัตว์เลี้ยงที่ประทับใจนะครับ มีวิธีการลงเนี่ย การเขียนภาพในหัวข้อนี้มันจะเป็นการเขียนแนวแบบ super realistic ก็คือการเขียนยิ่งกว่า ภาพถ่าย เนาะคือเก็บรายละเอียดยันเซลล์ทุกอนูขุมขนของมันอะ ครูจะให้ระยะเวลาในการทำงานชิ้นนี้สามสัปดาห์ นะครับ อาทิวิธีการให้เรียนดูก่อน ครูจะใช้วิธีการลงแบบโดยรวมแบบนี้ไปก่อน กระดาษที่เราใช้เนี่ยเป็นกระดาษแบบชนิดหยาบ นะครับชนิดหยาบก็คือมันจะเหมาะสำหรับการ เขียนภาพ สีน้ำโดยเฉพาะ สีแดงที่ครูใช้ลงไปเนี่ยมันเป็นสีแดงที่ชื่อว่าสีแดงเวอร์มิเลียนซึ่งมันจะเป็นสีที่ออกลักษณะเป็นสีส้มแดง นะครับ ส่วนสีแดงที่ครูกำลังใช้อยู่ตัวนี้อันนี้เขาเรียกว่า cadmium red นะครับมันจะมีความแตกต่างกันเห็นไหมถ้าเธอลองสังเกตดูดีๆไอ้ตรงช่วงนี้มันจะเป็นสีแดงที่ออกแบบแดงแบบแดงค่อนข้างสดแต่ตรงนี้จะออกแบบเป็นสีส้ม เวลาที่ งานมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะสามารถมองเห็นพวกรายละเอียดได้ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนเทคนิคที่ครูใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเทคนิคแบบ เปียกบนแห้ง นะครับเปียกบนแห้ง ตรงช่วงนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่มันค่อนข้าง ค่อนข้างเข้มนะครับ ครูใช้สีที่มีคุณสมบัติที่มัน มันเข้มหน่อยโดยการผสม ซึ่งอาจจะผสมเป็นสี สีม่วงก็ได้นะครับ แต่การที่เรียนจะเปลี่ยนสีเนี่ยทุกครั้งเนี่ย นะครับ เธอจะต้อง ล้างพู่กันให้สะอาดทุกครั้ง เนี่ย ข้อจำกัดของสีน้ำมันจะมีประมาณนี้แหละคือเวลาที่เราจะ เปลี่ยนสีเนี่ยต้องล้างพู่กันให้สะอาดก่อน คุณจะลงส่วนที่มันเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมดไปก่อนนะครับ โดยสีที่ จะใช้เป็นเบสหลักในการลงเนี่ย คุณใช้สีเวอร์มิเลียนนะครับสีส้มแดงไปก่อน เพราะว่าค่าสีเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่มันอ่อน นะครับ ส่วนตรงไหนที่มันเข้มเนี่ยเราก็ ค่อยระบายเคลือบหรือระบายทับลงไป ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นสีสีแดงเหมือนกัน นี่ส่วนของขนมันเนี่ย มันจะเป็นสีแบบ อ่าออกสี สีส้มนะครับ ซึ่งอันนี้ครูจะผสมกับสีแดง เวอร์มิเลียนในอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบทีนี้ในส่วนของการผสมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ รูปแบบของเรานะครับ ว่างานเรามันเป็น มันเป็นสีแบบไหนนี้ก็ต้องสังเกตเอา อันนี้เป็นการลงแบบ เปียกบนแห้งแต่มันจะมีการเชื่อมโยงระหว่างสีที่มันเชื่อมต่อกันเนี้ยมันจะมีการไหลของสีมาผสมกันเพราะนั้นนักเรียนไม่ต้องตกใจเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการ เก็บรายละเอียดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดการเขียนแบบเปียกบนเปียกเนี่ย เสน่ห์ของมันก็คือสีมันจะ ซอฟต์หรือกระจายตัวได้มากกว่าการระบายแบบ แห้งบนแห้ง นะครับ ตรงส่วนของช่วง เปลือกตาตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นคราบแบบสีดำ หรือออกม่วงๆนะครับ อันนี้คือวิธีการลงโดยรวม มันจะเป็นขั้นตอนแบบนี้ นะครับ นี่คือการลงโดยรวมแบบนี้ เวลาที่เราเขียนภาพสัตว์เนี่ย มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเขียนทั้งตัว นะครับ เราอาจจะเลือก ส่วนใบหน้าของมันก็ได้ หรือส่วนช่วงประมาณครึ่งตัวของมันก็ได้ อย่างเงี้ยครูเลือกเอาส่วนที่เป็นเฉพาะแค่ส่วนแค่ส่วนหัวแค่นี้พอ มันไม่จำเป็นต้องเก็บเป็นรูปไก่ทั้งตัว เพราะว่าอะไรที่ยิ่ง รายละเอียดยิ่งเล็กเนี่ยนะครับ มันจะยิ่งทำให้เราทำงานได้ ค่อนข้างยาก
น่าจะแก้ อ่ะ ขอเทได้ไม่ใหญ่ โอ้โหข้างใน สเปอร์เรติกน่าเจ๋งมาก ก็ว่าแค่หัวแล้วเอาแค่หัวแล้ว แมวสีดำเจ็ดใบเลย โอเค ติดม่วง
แล้วก็ตรงช่วง <coughs> พื้นที่ของเปลือกตาตรงนี้เราก็จะใช้เป็นสีแดงสด ลงไปแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้คือเราเว้นส่วนที่เป็นไฮไลท์ของลูกตา นั่นแสดงเห็นว่าในภาพนี้ แสงมันส่องมาจากทางด้าน ด้านนี้ นะครับ ด้านซ้ายอย่างนี้เป็นหลัก อ่าโอเค นี่คือขั้นตอนการลงโดยรวม อ่ะไปเดี๋ยวเราไปแยกย้ายในส่วนของการลงน้ำหนักโดยรวมก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะมาสอนในช่วงของการเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ
ต้องแยกเลย